เจอว่าคนร้ายได้ใช้ถุงดำในการอำพรางซ่อนอาวุธ ถ้าหากว่าคุณผู้ชมเจอชายคนนี้ กรุณาโทรแจ้ง หนึ่งเก้าหนึ่ง ด้วยนะคะ เพราะชีวิตของคุณกำลังชิบหายแล้วค่ะ
เออทำไมมันเหมือนจังวะเนี่ย
อย่าปล่อยให้คนร้ายลอยนวลช่วยกันด้วยนะคะ เจ้าหน้าที่ชาย
ว่าไงจ๊ะ
นี่
ในรูปดูเหมือนคุณเลยนะว่า
ใช่ไหม
เออ
คนร้ายกบดาน
อืม เออยังไงเนี่ย
ทำเลย
เออไอหมอนั่นมันมีหนวดนะ
เออว่ะจริงของมัน
เขาถ่ายนู่นก่อนอย่ามันเลอะเข้าใจไหม
สิ่งเดียวที่เรารู้ในตอนนี้ก็คือคนร้ายติดหนวดปลอมค่ะ
เลอะกันในในไอ้นี่
เออ และตอนนี้เราได้ให้ทีมตัดต่อพิเศษ เอาหนวดออกจากภาพแล้วค่ะคุณผู้ชม ชายในภาพมีความสูงอยู่ที่
เฮ้ย
หนึ่งร้อยเก้าสิบ ค่ะ
อ๋อ โอเคพระเจ้าเอ้ยจะบ้าตายนายสูงเท่าไหร่นะฉันสูงร้อยหกสิบเพื่อน
กะแล้วเชียวต้องขออภัยด้วยนะคะ จริงๆแล้วคนร้ายสูง หนึ่งร้อยหกสิบค่ะ
อ๋อ
ใช่เลยค่ะ สูง หนึ่งร้อยหกสิบ ค่ะ
เมื่อกี้แกบอกว่าแกสูงร้อยหก
นี่แม่มาเลย ไม่ทำไม่
เรามีภาพที่คนร้าย
สิบใช่ไหม
เจ็บบ่อืม
ขับรถหนีด้วยค่ะคุณผู้ชม และนี่ก็คือเพลงที่คนร้ายเปิดในขณะที่ขับรถหนี
โอ้
โอ้โหมันเป็นไปไม่ได้
เอ้า
ฉันเกลียดเพลงนี้
นั่นไม่ใช่แกแน่นอนเพื่อนไม่ใช่แกแน่
แน่นอนที่สุดนายก็รู้ว่าฉันโคตรเกลียดเพลงนี้เลย
เฮ้ย
เออ
โอ้ไม่เลยนะมึงเลย
เอา
เสียปวดช่วยเลย
อ๋อเธอเธอใช่ไหมคือเธอไม่ไม่ไม่ฉันใช่ไหมเนี่ยอ๋อแม่ฉันเองใช่แล้วแม่ฉันซึ่งเหตุการณ์ฆาตกรรมเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อเวลาหกโมงเย็นของเมื่อคืนนี้ค่ะคุณผู้ชมตำรวจกำลังเร่งสืบสวนอยู่
เธอเปลี่ยนเสียงมือถือฉันยังไงกันแน่เนี่ยใครเปลี่ยน แม่แกเหรอ เฮ้ยดูนั่นดิเขาบอกเมื่อคืนนี้เมื่อคืนนี้เราทำอะไร
อ๋อใช่แล้วเมื่อคืนนี้เราสองคนอยู่ดิสนีย์แลนด์
เห็นไหมดิสนีย์แลนด์
ทั้งวันเลยล่ะการฆาตกรรมนั้นเกิดขึ้นที่สวนสาธารณะดิสนีย์แลนด์ค่ะอ่ะมันเป็นการฆาตกรรมที่โหดมากเลยค่ะคุณผู้ชม
เออ คือคือแบบนี้นะทุกใช่อย่างที่กูคิดไหมเนี่ย
นี่มึงคนเออคือฉันว่าฉันไม่ไว้ใจเธอ
ไม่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 พวกนายกำลังเข้าใจผิดนะฉันฉันจะอธิบายให้ฟังอธิบายอะไร
ฟังนะฉันไม่เคยฆ่าใครเลยนะ
เราไม่ไว้ใจแกว่ะ
นี่ฟังนะบนโลกใบเนี่ยมีคนตั้งหนึ่งร้อยกว่าล้าน
เออฮะ
หนึ่งในนั้นอาจจะเป็นใครก็ได้ยังไงเล่าที่น่าเหมือนกับฉันคำพูดสุดท้ายของคนร้ายก่อนจะลงมือฆ่าก็คือ บนโลกใบนี้มีคนตั้งหนึ่งร้อยกว่าล้านหนึ่งในนั้นอาจจะเป็นใครก็ได้ที่หน้าเหมือนกับฉัน
เอ้ยเดี๋ยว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 นี่ฟังก่อนฟังก่อนนักข่าวยังพูดไม่จบ
มาเรียกตัวเองเลย
อย่าแตะฉัน
โอ้ยอย่าเขาจับมา
มีอะไรจะพูดอีกไหมครับ
เออไม่ค่ะหมดรายงานแล้วค่ะ
แมวแมวกันหนึ่งนะนะแม่แม่ถูกฟัง
โอเคมึงเป็นฆาตกร
เออไม่ไม่ไม่ที่รักเอ้ยทุกคนเพื่อนๆฟังฉันก่อนสิ ฉันไม่ได้ฆ่าใครนะแค่บ้าไปแล้วพระเจ้า
ก็คือแบบนี้นะฉันไม่ได้เห็นอะไรทั้งสิ้นพวกเราไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะ
บ้าไปแล้วล่ะพวกนายต้องไว้ใจฉัน
แต่หลักฐานมันมัดตัวแกนะเพื่อน
อ่ะมัน
ใช่แล้ว
แกเป็นฆาตกร
มันไอ้นี่เลย
แกเป็นบ้า
ฆาตกร
เข้าใจไหม
เอ้ย
มันแดด
ถ้าคุณพบเห็นชายคนนี้คุณจะได้รับเงินสดเป็นรางวัลสามล้านบาทเลยค่ะคุณผู้ชม
โอ้
อืม ทำได้เลย
เฮ้ยมึงอะ
<laughs> คือพวกนายจะไม่จับฉันให้เขาใช่ไหม
ยอมมอบตัวดีกว่านะ
ฉันเห็นด้วยกับเขานะ
ติดคุกมันไม่นานหรอกนะ
มันไม่ใช่ฉันถ้านายอยากได้สามล้านไปตามหาเขาดิแต่คนในรูปนี่คือเธอเลยนะ
ว่องกี่ดอกว่างดี
ทำไมพวกนายสามคนเดินมาแบบนั้นล่ะ
นี่ฟังนะมอบตัวเถอะนะ
ทำไมห้องน้ำ
เอ้ยมันไม่ใช่โอ้ย
เฮ้
เออ
ยว้าวว้าวว้าว
ฉันฉันฉันไม่เคยฆ่าใครไว้
โอเคโอเคโอเคเพื่อน
ฉันเหมือนคนในรูปตรงไหนวะเนี่ยฮะ
เรียบยาวเลยนะ
แม่งคนเดียวกันชัดๆโอเคมึงไม่เหมือนเลย
อืมก็ไม่ได้ต่อ
เราจะทำแบบนี้นะเราจะนั่งดูหนังแบบเพื่อนกันไง
เพื่อน ไปต้องแบบนั้นสิ
เย้
ฉันจะเอาเกมไปซื้อรถใหม่กูจะตีกะหรี่ให้หนำใจเลย
ส่วนฉันก็จะเอาเงินไปเสริมหน้า
ตั้งสามล้านเลยนะเราจะทำอะไรได้เยอะเลยนะเพื่อนอย่าลืมนะว่าต้องแบ่งกันคนละล้านเธอพูดดูโอ้
นั่นมันแน่นอนอยู่แล้วเราต้องแบ่งกัน
ดูซิว่าใครตื่นเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตื่นแล้วสินะไอ้ฆาตกรโรคจิต
แม่เขาทำสวยอืม
ไงมึงตำรวจกำลังมาแล้วนะไหนล่ะอยากจะเชื่อเลยว่า
อุ้ย เป็นเสื้อก่อน เป็น
ของแกเนี่ย
แกเป็นคนทำ
เสื้อ
วู้
เนี่ยพอแล้วมึงจะบุญเชี่ยอะไรนักหนามันก็โดนกูเนี่ยอ๋อขอโทษงั้นดาวปืนไปเลยไป
เรียบร้อย
เอาเลยเอาเลยว่าไงไอ้สัตว์มึงยังจะห้าวอีกไหมฮะ
คุณมันบ้าไปแล้ว ทำแล้วว่าประกาศด่วนนะคะตอนนี้เราได้จับคนร้ายได้แล้วค่ะคุณผู้ชมตอนนี้ครอบครัวของคุณปลอดภัยแล้วค่ะตำรวจรายงานว่าคนร้ายถูกจับเรียบร้อยแล้วจบรายงานค่ะ
โอ้คือว่า
อะไรดีนะ มันแค่เรื่องเข้าใจผิดค่ะ
เออคือเพื่อนฉัน ใช่
เออ
เออแค่เข้าใจผิดนะเพื่อน
พ่อมึงดิแกมันกูโอเคโอเคค่ะที่รัก
เออโอเคได้ได้เพื่อนได้